สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้ผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิก ผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ ซึ่งสำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่และก็การเปิดไพ่นั้น ผมได้ทำตามหลักของการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่การถ่ายทำคลิปนั้น เราจะมาเริ่มกันที่การทำนายดวงเลย เพื่อก่อให้เกิดความสั้นกระชับของคลิปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนั้นผมจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านี่คือตัวตนของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั่นเองนะครับ พอๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย นี่คือไพ่บทสรุป โดยไพ่ทั้งสองตำแหน่งนั้นผมก็จะให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญ หรือจะเรียกอีกอย่างก็คือไพ่กษัตริย์พ่อค้าก็ว่าได้นั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้นี่ต้องบอกเลยนะครับว่านี่ก็คือไพ่ที่ใครๆก็อยากได้ เพราะว่าหยิบแล้วรวยนั่นเองนะครับ รวยไม่รู้เรื่อง ทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด อนาคตนั้นมีหวังได้เป็นเศรษฐีร้อยล้านนะครับ แต่ในความเป็นพ่อค้าก็อาจจะมีการระแวดระวังมากจนเกินไป ขาดจินตนาการไอเดียสร้างสรรค์ เอาแต่เงินเป็นหลักว่างั้นเถอะนะครับถ้าไพ่สิบเหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นไพ่มหาเศรษฐี แล้วนี่ก็คือไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์พ่อค้านี่นะครับ ก็ต้องจัดว่าเป็นไพ่อภิมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน เพราะว่านี่คือไพ่การเงินที่สูงที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีแล้วนั่นเองนะครับ ไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์พ่อค้านี่นะครับ หรือว่าจะเป็นไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนี่นะฮะต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือไพ่ราชาแห่งการค้านั่นเอง คือค้าขายอะไรก็ร่ำก็รวยเจริญรุ่งเรืองมีสายตาที่เฉียบคมนะครับ เจรจาธุรกิจยอดเยี่ยม มนุษยสัมพันธ์ดี อ่านคนเป็นรบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้งนั่นเองนะครับ ถามว่าคุณผู้หญิงหยิบได้ไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอาจจะทำมาค้าขายจนร่ำจนรวยด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าบางทีนั้นอาจจะได้สามีที่ถือว่าร่ำรวยมากๆ และถือว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ไพ่ใบนี้ไม่ว่าจะขึ้นอยู่ในตำแหน่งใดก็จะให้โชคให้คุณกับผู้ที่หยิบได้อย่างมหาศาลนั่นเองนะครับ ต้องเรียกเลยนะฮะว่าเมื่อไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญหรือว่าไพ่กษัตริย์พ่อค้า มาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งชาวราศีพิจิกนั้นดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมนั้นจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าจะโดดเด่นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกในเรื่องราวของการเงินการทองกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้มาที่ไพ่ The Fool กันก่อนนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปนั่นเองนะครับไพ่ The Fool นี่หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะครับหลายๆคนนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวหลายๆคนมีเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องเดินทางไปพบปะลูกค้าแต่จริงๆแล้วถ้าหากว่ามีไพ่ The Fool อยู่ตรงนี้หมายความว่าการงานของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงของครึ่งหลังเดือนสิงหาคมนั้นจะไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่จะไม่ค่อยยุ่งมากสักเท่าไหร่พอมีเวลาได้หายใจหายคอบ้างว่างั้นเถอะนะครับหลายๆท่านก็เลยอาจจะมีการชักชวนคนรักนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของครอบครัวไปท่องเที่ยวกันนั่นเองแม้ว่าหน้าฝนหลายๆคนอาจจะไม่ชอบที่จะไปท่องเที่ยวนะครับแต่ก็ยังอาจจะมีหลายๆคนนะครับที่รักธรรมชาติที่ชอบธรรมชาติที่ต้องการเห็นสีเขียวนะครับของดอกไม้ใบหญ้าหรือว่าต้นมงต้นไม้ต่างๆนี่นะครับป่าเขาลำเนาไพรเนี่ยจะเขียวขจีไปหมดเพราะว่าหน้าฝนนั้นต้นไม้หรือว่าต้นพืชต่างๆนี่นะครับมันก็จะได้รับปริมาณน้ำฝนที่เพียงพอนั่นเองนะครับไปแล้วนี่สบายตาผมว่าดีนะฮะคนเราในยุคปัจจุบันนี่นะครับเราอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่หน้าแท็บเล็ตนะครับหรือว่าอยู่หน้าจอมือถือจอสมาร์ทโฟนค่อนข้างนานเลยในแต่ละวันนี่นะครับผมฉะนั้นควรที่จะมีโอกาสได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างควรที่จะมีโอกาสให้สายตาได้พักผ่อนได้สัมผัสกับสีเขียวให้สบายใจกันบ้างว่างั้นเถอะนะครับจริงๆแล้วการไปท่องเที่ยวในหน้าฝนเนี่ยผมว่ามันก็มีข้อดีอย่างที่ผมบอกไปว่าต้นไม้ใบหญ้าต่างๆมันเขียวขจีดูแล้วสบายตานะครับและนอกจากนั้นผู้คนไม่ค่อยไปนะฮะทำให้ที่พักหรือว่าจะเป็นร้านอาหารต่างๆราคาก็ไม่แพงมากจนเกินไปไม่เหมือนกับในช่วงของไฮซีซั่นอย่างเช่นในช่วงของเดือนธันวาเดือนมกราคมกุมภาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับและอีกอย่างนะครับถ้าหากว่าไปท่องเที่ยวในช่วงนี้ก็ไม่ต้องไปแย่งกันกินไม่แย่งกันใช้อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับสบายใจไปอีกแบบเหมือนกันและนอกจากนั้นไพ่ The Fool นี่นะครับยังมีความหมายว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะครับผมที่มีอาชีพนะฮะเกี่ยวข้องกับทางด้านของการท่องเที่ยวอย่างเช่นบางท่านนี่มีบริษัทท่องเที่ยวนะครับผมเป็นบริษัททัวร์อะไรต่างๆในช่วงนี้ก็พอที่จะลืมตาอ้าปากได้บ้างแล้วล่ะนะครับผมคนในประเทศก็ไปท่องเที่ยวได้มากขึ้นไม่เหมือนกับในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี่นะครับโควิดนี่นะฮะทำให้การเดินทางของคนแม้กระทั่งในประเทศเนี่ยก็ไม่อยากจะเดินทางแต่ว่าในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานี่นะครับเมื่อรัฐบาลมีการอนุญาตให้ชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศของเรามากขึ้นการท่องเที่ยวบ้านเราเริ่มคึกคักคึกคักกันแล้วนั่นเองนะครับหากว่าเราติดตามข่าวนะฮะในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นเที่ยวบินขาเข้าขาออกก็ตามแต่นะฮะค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวนั่นเองนะครับก็คงจะทำให้ผู้ที่อยู่ในวงการการท่องเที่ยว ดีขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทท่องเที่ยวเรื่องของที่พักนะครับโรงแรมรีสอร์ทอะไรทั้งหลายพวกนี้นะครับรวมไปถึงร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆก็คงจะดีขึ้นนั่นเองนะครับผมผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ก็น่าจะดีขึ้นนั่นเองนะครับและไพ่ The Fool นี่นะครับก็ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเป็นมนุษย์ร้อยโปรเจกต์คือมีไอเดียมีความคิดที่แบบเยอะแยะมากมายบางคนนี่นะครับผมมีโปรเจกต์เยอะเหลือเกินนะฮะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี่หลายๆคนนั้นนะครับให้ฉายาผู้ที่เกิดราศีพิจิกว่าเป็นมนุษย์ร้อยโปรเจกต์นั่นเองนะครับแต่ว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนี่นะฮะถ้าหากว่าเอาความคิดเอาไอเดียของตัวเองไปทำแล้วนี่ผมกลัวว่าจะไม่สำเร็จนั่นเองนะครับเพราะว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกเป็นคนที่เบื่อง่ายนั่นเองนะครับผมกลัวว่าจะรอความสำเร็จนะฮะในโปรเจกต์ต่างๆนั้นไม่ไหวจะทิ้งงานเสียก่อนนั่นเองดังนั้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่มีไอเดียดีๆนี่นะครับควรที่จะเอาความคิดเอาไอเดียของท่านไปให้กับคนอื่นเขาทำนะครับโดยตัวท่านเองนั้นก็จะไปร่วมกับเขาเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาอะไรในทำนองนี้จะประสบความสำเร็จมากกว่านั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับตัวท่านยังมีไพ่ Eight of Cups นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สองหรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยนั่นเองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเรื่องราวของอาหารการกินนี่บอกได้เลยนะครับว่าในช่วงของครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมนั้นจะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผมเนื่องจากว่าการเงินการทองของท่านดีขึ้นท่านก็จะได้กินอาหารดีๆมากขึ้นนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการเฉลิมฉลองในกลุ่มญาติมิตรด้วยนะครับผมมีโอกาสที่จะเฉลิมฉลองมีโอกาสที่จะปาร์ตี้กันมากขึ้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่ห่วงเรื่องของน้ำหนักตัวห่วงเรื่องของสุขภาพหลายๆท่านนั้นกำลังควบคุมอาหารอยู่นี่ต้องเป็นคนที่มีจิตใจมุ่งมั่นแน่วแน่จริงๆนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าต้องจิตแข็งพอสมควรไม่เช่นนั้นตะบะแตกน้ำหนักขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ไพ่หนึ่งถ้วยนี่ยังหมายถึงผู้ที่เกิดราศีพิจิกหลายๆท่านมีโอกาสที่จะได้ขึ้นบ้านใหม่นั่นเองนะครับในช่วงที่ผ่านมาหลายๆท่านไปซื้อบ้านไปซื้อคอนโดไว้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับพอมาถึงในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนั้นก็จะถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยนั่นเองนะครับก็คือมีพิธีขึ้นบ้านใหม่เชิญญาติพี่น้องนะครับผมมาเฉลิมฉลองกับบ้านหรือว่าที่พักอาศัยใหม่ของเราอย่างนั้นเป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ King of Cup นี่นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมผู้ที่เกิดราศีพิจิกเป็นคนที่อารมณ์ดีด้วยนะฮะและนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนี่นะครับการงานของท่านนั้นตัวท่านเองจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับในองค์กรของท่านหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องของท่านอะไรประมาณนี้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหรือว่าช่วย support ทางด้านของการงานการเงินอะไรในลักษณะแบบนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับผมไพ่ใบนี้ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ The Sun กันบ้างนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ The Sun นี้ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือไพ่ที่ให้คุณสูงสุดหรือว่าให้คุณมากที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีแล้วให้คุณทุกด้านจริงๆนะครับตั้งแต่อารมณ์ความรู้สึกของผู้ที่เกิดราศีพิจิกถ้าหากว่าในช่วงที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเกิดความรู้สึกกังวลไม่ค่อยสบายใจนะครับบางท่านนั้นเครียดนอนไม่หลับอะไรในลักษณะแบบนี้แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมการเงินของท่านนั้นจะผ่อนคลายไปเยอะการงานก็ไม่ค่อยยุ่งมากสักเท่าไหร่จิตใจของท่านจะสบายแล้วก็เบิกบานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรื่องของสุขภาพด้วยนะฮะสำหรับไพ่ The Sun นี่นะครับผมชาวราศีพิจิกบางท่านที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงที่ผ่านมาพอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งหลังเดือนสิงหาคมตัวท่านเองนั้นจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นอีกไม่นานนะครับร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ The Sun นี่นะฮะยังจะให้ผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะครับผมมีชื่อเสียงด้วยนะฮะอย่างเช่นผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่เป็นดาราเป็นนักร้องนักแสดงนี่นะครับตัวท่านเองนั้นปกติก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วแหละแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนั้นงานเพลงของท่านหรือว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าจะเป็นละครของท่านนั้นก็จะได้รับความนิยมมากขึ้นนั่นเองนะครับจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีชื่อเสียงมากขึ้นจะมาพร้อมกับอีเวนต์การเป็นพรีเซนเตอร์มีคอนเสิร์ตมีมินิคอนเสิร์ตอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนอกจากชื่อเสียงจะโด่งดังแล้วการเงินของท่านนั้นก็จะดีขึ้นมากๆนั่นเองนะครับผู้ที่อยู่ในวงการบันเทิงที่เป็นชาวราศีพิจิกนะครับ แม้กระทั่งชาวราศีพิจิกที่เป็นบุคคลธรรมดานี่นะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้โดยง่ายนะครับเพราะว่าทุกคนนั้นมีสื่ออยู่ในมือก็คือมีโทรศัพท์มือถือมีสมาร์ทโฟนมีแท็บเล็ตอะไรอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองหลายๆท่านนี่นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้กับดารานักร้องเลยทีเดียวนะครับผมแม้ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ตามแต่นะฮะอย่างเช่นเน็ตไอดอลเน็ตไอดอลอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเป็นพ่อค้าแม่ขายก็มีชื่อเสียงนะครับหลายๆท่านนั้นมีการไลฟ์สดขายสินค้าทุกวันอะไรในลักษณะแบบนี้ก็จะมีลูกค้านะครับผมมาติดตามมากขึ้นนะฮะยอดวิวของท่านก็จะดีขึ้นมีคนมาซื้อมีคนมา เอฟ สินค้ามากยิ่งขึ้นทำให้ยอดขายดีขึ้นนั่นเองนะครับหรือบางท่านนี่นะครับผมที่เป็นยูทูบเบอร์นะฮะสร้างคอนเทนต์นะครับออกทางช่องทางของ YouTube หรือว่าจะเป็น TikTok อะไรประมาณนี้ช่องของท่านนั้นก็จะได้รับความนิยมมากขึ้นยอดวิวก็จะดีมากขึ้นอาจจะมีคลิปบางคลิปของท่านนะครับกลายเป็นคลิปไวรัลก็คือโด่งดังภายในชั่วข้ามคืนไม่กี่ชั่วโมงนะครับที่ท่านอัปโหลดคลิปขึ้นไปนี่นะครับจะมีคนเข้าไปดูเป็นหลักแสนหลักล้านอะไรประมาณนี้โด่งดังเพียงชั่วข้ามคืนมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะครับหรือว่าบางท่านนี่นะฮะเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้านเอกชนต่างๆทำงานอยู่ในภาคราชการนะครับรัฐวิสาหกิจบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้รับมอบหมายให้ไปทำงานสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับตัวท่านเองนั้นทำออกมาได้ดีมากเลยอย่างนี้เป็นต้นตัวท่านเองก็จะได้รับคำชื่นชมนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนร่วมงาน และตัวท่านเองนั้นก็จะมีบทบาทสำคัญในแผนกของท่านในองค์กรของท่านมากยิ่งขึ้นอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับและไพ่ The Sun นี้ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือไพ่แห่งโชคลาภด้วยเช่นกันชาวราศีพิจิกท่านใดที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่บอกได้เลยนะครับว่าดวงของท่านจะเฮงมากๆจะปังมากๆมีโอกาสที่จะได้จับเงินหลักแสนหลักล้านหรือว่าหลายๆล้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาที่ไพ่ Wheel of Fortune กันต่อเลยนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่ Wheel of Fortune นี่ก็เป็นไพ่ที่ให้โชคลาภดีมากๆลองลงมาจากไพ่ The Sun นั่นเองนะครับไพ่ Wheel of Fortune หรือว่าไพ่แห่งโชคลาภที่ดินมรดกและความร่ำรวยนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้นะฮะผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นมีโอกาสมากๆที่ตัวท่านเองนั้นจะได้บ้าน ได้ที่ดินนะครับผมได้เงินสดก้อนใหญ่ได้มรดกอะไรประมาณนี้นั่นเองหลายๆท่านนั้นจะได้ลงเสาเอกนะครับสร้างบ้านในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนี้หรือบางท่านนั้นอาจจะไปซื้อบ้านสำเร็จเลยนะครับเช่นบ้านจัดสรรทาวน์เฮาส์คอนโดอะไรประมาณนี้คล้ายๆกับไพ่ใบนี้นะครับ Ace of Cups เนี่ยก็เป็นไพ่ที่ตัวท่านเองนั้นจะได้บ้านหลังใหม่แล้วก็จะได้จัดงานมงคลคืองานขึ้นบ้านใหม่นั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ Wheel of Fortune นี่ก็ยังเป็นไพ่แห่งโชคลาภในการเสี่ยงดวงด้วยคล้ายๆกับไพ่ The Sun ลองคิดเอาเองกันแล้วกันนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกตัวท่านเองนั้นมีโชคใหญ่เป็นโชคสองชั้นด้วยนะครับทั้งไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune มารวมพลังกันเนี่ยดูเอาเองกันแล้วกันนะครับว่าโชคลาภของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นขนาดไหนนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ใบนี้กันต่อเลยก็แล้วกันนะครับนี่คือไพ่สามดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่สามดาบเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความใจร้อนวู่วามนั่นเองนะครับบางทีในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนี้ อาจจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่จะมายั่วอารมณ์ของท่านมายั่วโมโหให้ท่านนั้นฟิวขาดได้นั่นเองนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งคนข้างบ้านเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวท่านเองนั้นต้องโมโหต้องมีการทะเลาะกันอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองต้องควบคุมอารมณ์นะครับไม่เช่นนั้นเรื่องเล็กๆอาจจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่โตไม่รู้จักจบจากสิ้นก็ได้นั่นเองนะครับฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองใจเย็นๆให้มากนั่นเองนะครับและไพ่สามดาบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกบางท่านนั้นอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ทำตามสัญญาไม่ทำตามที่พูดเอาไว้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับบางทีอาจจะมีการไปตกลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับกับคนที่เรารู้จักอย่างนี้เป็นต้นพอถึงเวลาแล้วไม่เป็นไปตามที่พูดไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักก็คือการอกหักด้วยเช่นกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ไพ่สามดาบนี้ถ้าหากว่าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายอยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีพิจิกระมัดระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้เช่นโรคเส้นเลือดในหัวใจตีบนี่นะครับผมชาวราศีพิจิกนะฮะที่อาจจะมีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะหรือว่าชาวราศีพิจิกที่อายุมากแล้วนี่นะครับผมเช่นสามสิบห้าขึ้นไปอย่างนี้ควรที่จะมีการตรวจสุขภาพประจำปีนอกจากจะตรวจสุขภาพทั่วไปแล้วนี่นะครับควรที่จะมีการตรวจระบบเกี่ยวกับพวกหัวใจด้วยนะครับและนอกจากนั้นโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกปอดนะฮะพวกทางเดินหายใจก็คือโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับตอนนี้แม้ว่าข่าวคราวต่างๆมันอาจจะเงียบไปบ้างนะครับผมเพราะว่าโรคโควิด สิบเก้า นั้นมันเป็นมาหลายปีแล้วนี่นะครับสองปีกว่าๆแล้วนี่เนี่ยบางทีคนเรานี่นะครับเมื่ออยู่กับมันนานๆก็อาจจะเคยชินไปก็อาจจะพูดถึงน้อยลงแต่จริงๆแล้วโรคนี้ยังระบาดหนักอยู่นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ มาที่ไพ่ The Magician นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่ The Magician นี้นะครับก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกบางท่านนั้นอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆบางท่านนั้นอาจจะออกจากงานนะครับออกจากการเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างของเขาแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวมาทำอาชีพอิสระอะไรในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราไม่ได้เรียนมา งานที่เราไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อนหรือแม้กระทั่งบางท่านนั้นอาจจะได้เอาความสามารถพิเศษที่มีอยู่ในตัวเองอาจจะไม่ได้เรียนมาสายนี้แต่ว่าเป็นคนที่รักชอบหรือว่าไปศึกษานอกตำราเรียนหรือแม้กระทั่งงานอดิเรกอะไรลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นอาจจะได้เอางานพวกนี้มาเป็นอาชีพหลักและในอนาคตนั้นจะมีความมั่นคงในอาชีพการงานมีความมั่นคงเกี่ยวกับทางด้านของฐานะการเงินเป็นอย่างดีเลยนะครับไพ่ The Magician นี่ถือว่าดีมากเกี่ยวกับเรื่องนี้และนอกจากนั้นไพ่ The Magician นี่ก็ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกตัวท่านเองนั้นจะมี Sixth Sense มีลางสังหรณ์ที่แม่นมากๆหากว่าเราดูรูปตามหน้าไพ่นี่นะครับบนศีรษะของผู้ชายคนนี้นั้นจะมีเครื่องหมายเลขแปดแนวนอนนะครับนี่คือเครื่องหมาย Infinity นี่คือคนที่มีเซนส์แรงนั่นเองนะครับรวมไปถึงมือด้านขวาของผู้ชายคนนี้ที่ชูขึ้นนั้นนะครับเขาถือคทานั่นเองปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้าอีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดินนั่นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเป็นตัวกลางหรือว่าเป็นสื่อกลางนะครับระหว่างเบื้องบนลงมายังโลกมนุษย์ของเรานั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนี่นะฮะบางทีตัวท่านเองนั้นคิดอะไรไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไรมันมีตัวเลือกมากเลยนะครับในการตัดสินใจในชีวิตนะฮะไปถามคนนั้นเขาก็บอกอย่างนั้นไปถามคนนี้เขาก็บอกอย่างนี้ อยู่ๆแล้วนะครับตัวท่านเองเกิดความรู้สึกขึ้นมา ไม่เป็นตามที่เขาบอกเลยนะครับขอให้ท่านนั้นเชื่อในความรู้สึกนึกคิดของตัวท่านเองนะครับผมแล้วจะผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะฮะและนอกจากนั้นไพ่ The Magician นี่นะครับผมผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมหากว่าดวงชะตาของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านดีหรือว่าด้านไม่ดีก็ตามแต่มักจะมาปรากฏในความฝันหรือว่าบางทีนี่นะครับผมอาจจะเกิดในความรู้สึกนึกคิดของท่านขึ้นมาคล้ายๆกับว่ามีลางอะไรสักอย่างหนึ่งมาบอกเหตุในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าไพ่ใบนี้นี่จะไม่ดีก็ตรงที่ว่าบางทีนะครับความคิดความอ่านของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น อาจจะเป็นความคิดที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบสักเท่าไหร่นะครับบางท่านนั้นไปเจอเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เก็บมาคิดนะครับผมนำมาปรุงแต่งอะไรในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับทำให้เกิดความเครียดขึ้นมาได้โดยง่ายนั่นเองนะครับผมนี่คือความหมายของไพ่ The Magician นั่นเองนะครับส่วนไพ่เก้าถ้วยนี่นะฮะถ้าแปลความหมายเกี่ยวกับอาชีพการงานนั้น จะหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะฮะที่มีอาชีพในการค้าขายเกี่ยวกับทางด้านของพวกของกิน อย่างเช่นทำร้านอาหารพวกนี้นะครับร้านเครื่องดื่มเครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะฮะหรือแม้กระทั่งการเปิดร้านขายของชำนะครับขายของกินของใช้ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารน้ำตาล หรือว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้งอะไรพวกนี้จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมการค้าการขายของท่านนั้นจะคล่องมือดีนั่นเองนะครับผมและจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีรายได้มีผลกำไรที่เยอะมากขึ้นกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านๆมาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการเงินของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะเฮงและก็ปังขนาดไหนนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญหรือว่าไพ่กษัตริย์พ่อค้านั่นเองนะครับนี่คือไพ่การเงินที่สูงที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือสูงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่การเงินที่ดีที่สุดมาอยู่ตรงนี้อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งก็หมายความว่าการเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นมากๆเลยนะครับผมบางทีชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาอาจจะมีการติดขัดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองนะครับข้าวของต่างๆมันก็ราคาแพงเงินก็หาได้น้อยอะไรในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมการค้าการขายของท่านนั้นจะดีขึ้นแบบเป็นเห็นมีลูกฟลุกนะครับผมบางท่านนั้นอาจจะได้ออเดอร์ใหญ่ๆจากลูกค้าเป็นออเดอร์ระยะยาวนะครับผมยาวไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ King of Pentacles นี่นะฮะตัวท่านเองมีไพ่ The Sun แล้วก็มีไพ่ Wheel of Fortune ไพ่สองใบเนี่ยเป็นไพ่แห่งโชคลาภนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะถูกหวยมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสเงินแสนเงินล้านแล้วก็หลายๆล้านบอกได้เลยนะครับว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงการเงินจะเฮงมากจะปังมากๆเลยในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนี้นะครับตัวท่านเองยังมีไพ่ Queen of Pentacles อีกนะครับหรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญดูเอาเองก็แล้วกันนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกไพ่การเงินของท่านนั้นมีทั้งไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญมีทั้งไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญดูเอาเองก็แล้วกันว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะเฮงขนาดไหนไพ่ใบนี้หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับชาวราศีพิจิกในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนี้ ตัวท่านเองนั้นเมื่อได้เงินมาเยอะแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะตามมานะครับ อย่างเช่นบางท่านนั้นอาจจะเอาไปซื้อบ้านอย่างไพ่ใบนี้ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune อย่างนี้นะครับ เพราะว่าไพ่สองใบนี้หมายถึงการปลูกบ้านใหม่ หมายถึงการซื้อบ้านหลังใหม่ซื้อคอนโด ซื้อทาวน์เฮาส์อะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นอาจจะได้เอาเงินส่วนนี้แหละนะฮะไปซื้อบ้านหลังใหม่ในลักษณะแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อเงินเข้าเยอะก็อาจจะมีเงินออกเยอะนั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญแต่สรุปรวมแล้วดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น ในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมบอกได้เลยนะครับว่ารวยๆปังๆนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างนะครับ ว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขออนุญาตเริ่มต้นกันที่ไพ่ The Fool ก่อนนะครับ บอกหน่อยนะครับว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับไพ่ The Fool นี่นะฮะหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็เจ้าชู้มากๆเลยนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกบางท่านนั้นเจ้าชู้เงียบนะฮะไม่ค่อยแสดงออก แต่ว่าเวลาจีบสาวนี่โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับ ผมเชื่อดเฉือนมากว่างั้นเถิดนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะครับ และนอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เก้าถ้วยนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่เก้าถ้วยนี่นะฮะต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความรักที่แบบเป็นรักซ้อนนะครับ คุณผู้ชายบางท่านนั้นไม่ได้คบผู้หญิงคนเดียวอย่างแน่นอน อาจจะมีการคบแอบแอบซ่อนๆเอาไว้อีกหลายคนในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ถ้าตีความหมายเกี่ยวกับคุณผู้หญิงชาวราศีพิจิกก็หมายความว่า ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้แต่งงานหลายครั้งนั่นเองนะครับ บางท่านนั้นแต่งงานครั้งที่หนึ่งจบไปแล้ว แต่งงานครั้งที่สองอะไรในลักษณะแบบนี้ และคุณผู้หญิงชาวราศีพิจิกมีโอกาสเป็นไปได้ ที่จะได้แฟนนะครับผมที่มีอายุมากกว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือว่าคนที่ผ่านชีวิตการแต่งงานมาแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นไพ่ใบนี้นะฮะไพ่ King of Cup นี่ก็คือไพ่ผู้ใหญ่ใจดี แต่ว่าไพ่ใบนี้นั้น บางทีคู่หรือว่าแฟนของชาวราศีพิจิกนั้น อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะครับผมเป็นผู้ใหญ่นะฮะมีอายุมากกว่า และก็อาจจะเป็นพ่อม่ายคนที่ผ่านชีวิตการมีคู่ครอง หรือว่าผ่านชีวิตการแต่งงานมาแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีคนนี้จะสามารถ support เรื่องการเงินเรื่องการทองเรื่องการงานอะไรต่างๆ ให้กับท่านได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับผม ส่วนไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนะครับ ถ้าหากว่ามาอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ก็หมายความว่า เรื่องของความรักของผู้ที่เกิดราศีพิจิก ทั้งผู้หญิงผู้ชายนั้น หมายความว่าคู่ของท่านนะครับที่จะเข้ามาในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนั้น จะเป็นคนที่มีฐานะดีมากๆ มีฐานะร่ำรวยนั่นเองนะครับ พอๆกับไพ่ใบนี้นะฮะไพ่ The Sun นี้ยังสามารถตีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้ด้วยนะครับ คู่หรือว่าคนรักของชาวราศีพิจิกที่จะเข้ามาในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนั้นหนึ่งนะครับจะต้องเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดี เป็นผู้ชายก็หล่อเหลามากๆเลยนะครับ เป็นผู้หญิงก็หน้าตาดีผิวพรรณดี หุ่นดี อะไรในลักษณะแบบนี้ สอง จะเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยมากๆเข้ากับไพ่ใบนี้เลยนะครับและสามนะครับจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนั่นเองอาจจะไม่ถึงขนาดที่ว่าเป็นดารานักร้องแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงงานนั้นๆในชุมชนนั้นๆอย่างเช่นนะฮะอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ตามชนบทนี่นะครับอาจจะเป็นลูกสาวของนายกอบตเป็นลูกสาวของกำนันเป็นลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงงานนั้นๆหรือว่าในชุมชนนั้นๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้มาที่ไพ่ใบนี้บ้างเรื่องเกี่ยวกับความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมไพ่ใบนี้ไพ่สามดาบหมายความว่าไพ่ใบนี้เรื่องเกี่ยวกับคำว่าอกหักเจ็บปวดกับในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะครับบางคู่ชาวราศีพิจิกที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วอยู่ๆนะครับผมติดต่อไปทางไลน์เธอก็ไม่อ่านนะโทรไปเธอก็ไม่รับสายอะไรในลักษณะแบบนี้เราพยายามโทรแล้วก็พยายามส่งข้อความไปก็ไม่เห็นผลนะครับวันเวลาผ่านไปอีกหนึ่งวันเท่านั้นเธอตอบกลับมาว่าเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะอะไรในลักษณะแบบนี้คือลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนเลยเราจะรู้สึกเจ็บปวดนะครับกับเรื่องราวของความรักในลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าอกหักพลัดพรากนั่นเองนะครับผมตัวท่านเองมีโอกาสที่จะเจ็บปวดกับเรื่องราวของหัวใจกับเรื่องราวของความรักนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีพิจิกทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยครับผมและนอกจากนั้นตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ